แม่คะ มายจะไปตลาดนะ จะไปซื้อเกลือ แม่เอาอะไรไหมคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันลงไป เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสิไม้ฝากซื้อผักหน่อยสิ
ผักเหรอคะ แม่จะซื้อผักไปทำไมคะ บ้านเราผักมีอยู่เต็มตู้
ฉันบอกให้แกซื้อผักมาแกก็ซื้อมาเถอะไม่ต้องพูดมากหรอก เฮ้ย
ก็ได้ค่ะงั้นมายไปนะคะ
อ้าวแม่ ฮัลโหลค่ะแม่ว่าไงคะ
ฮัลโหลตองลูกแกจำได้ไหมที่แกอยากได้สร้อยเส้นนั้นจากพี่สะใภ้ของแก ตอนเนี้ยแม่เอามาให้แกได้แล้วนะ
จริงเหรอคะแม่แต่แม่ไปเอามาได้ไงอะ
ก็ครั้งเนี้ยพี่สะใภ้ของแกมันไม่ได้ล็อกลิ้นชักและแม่ก็เข้าไปในห้องมันแอบไปเอาสร้อยมาให้แก และตอนเนี้ยพี่สะใภ้ของแกมันไปตลาดเดี๋ยวแม่จะรีบออกไปหาแกเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่แล้วถ้าพี่มายมันจับได้ขึ้นมาล่ะทำไงอะ
โอ้ยเรื่องนั้นแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแม่สยางไม่มีทางจับได้อยู่แล้วแต่แกก็อยากให้มันเห็นเด็ดขาดเลยนะเข้าใจไหมลูก
ก็ได้ค่ะแม่ แม่นี่เป็นแม่ที่ดีที่สุดในโลกเลยนะ
โอเคลูกเจอกันนะ
โหยสวยมากเลยค่ะแม่นี่ตองชอบมากเลยนะคะหืมรักแม่นะคะ แม่แต่ จะว่าไปอ่ะพี่มายเขาจะรู้เรื่องนี้ไหมอะถ้าเกิดว่าเขารู้นี่เขาฆ่าตองตายแน่เลยนะแม่
เรื่องเนี้ยตองไม่ต้องห่วงเลยนะลูกแม่จัดฉากไว้เรียบร้อยแล้ว
แม่คะ แต่แม่แน่ใจนะคะว่ามันไม่มีใครเห็นน่ะแล้ว แม่ไปเอามาได้ยังไงตองสงสัยอะ
พอเถอะแกไม่ต้องถามเรื่องนี้แล้วถ้าแกพูดมากไปอ่ะเดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยินเข้าเขาจะไปเป็นพยานได้นะ
จริงด้วยอ่ะแม่โอเคงั้นตองไม่พูดเรื่องนี้แหละ
ดีเลยลูกและเก็บไว้เงียบๆนะอย่าให้ใครเห็นไม่ว่าเพื่อนหรือใครทั้งนั้นแค่แกมีความสุขก็พอแล้วลูก
ค่ะแม่ ตองเนี่ยจะไม่ให้ใครเห็นเลยแม้แต่คนเดียว ตองรักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะแม่นี่เป็นแม่ที่น่ารักจริงๆเลย
แม่ก็รักตองเหมือนกันลูกแต่เรื่องเนี้ยตองต้องระวังให้ดีนะลูก
กลับมาแล้วค่ะ
โอ๊ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมบ้านเป็นแบบนี้อะ มีโจรเข้าบ้านแน่ๆเลยแม่แม่คะแม่อยู่ไหนคะ เฮ้ย แม่ก็ไม่อยู่อีก
ฮัลโหลไม่
พี่ทีม พี่ทีมพี่รีบกลับมาบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะเหมือนจะมีโจรขึ้นบ้านเราอะบ้านรกเต็มไปหมดเลยพี่
โอเคไหม งั้นเดี๋ยวพี่รีบกลับไปเดี๋ยวนี้แหละไม่รอก่อนนะ
ค่ะ ทำไงดีเนี่ยแล้วแม่ไปไหนนะ โอ้ย
ไม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่ทีม มายก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคือว่าก่อนมายไปตลาดอะทุกอย่างมันก็ยังปกติดีนะคะแล้วพอมายกลับมาจากตลาดบ้านมันก็กลายเป็นสภาพแบบนี้ไปแล้วอะ
แล้วแม่อยู่ไหนอ่ะ
ก่อนมายไปตลาดแม่ก็ยังอยู่ที่บ้านนะคะแต่เมื่อกี้นี้แม่เพิ่งโทรมาบอกค่ะว่าแม่ไปบ้านตอง
ทีมไม่ได้ข่าวว่าบ้านเราถูกขโมยขึ้นเหรอโอ้ยทำไมโจรมันใจกล้าแบบเนี้ยนี่เป็นกลางวันแสกๆเลยนะ
แม่ครับ งั้นเดี๋ยวช่วยตรวจสอบหน่อยนะครับว่ามีอะไรเสียหายหรือมีอะไรหายไปบ้างไง ไม่เดี๋ยวไม่ไปดูบนห้องหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เอานะช่วยผมหาหน่อย
พี่ทีมสร้อยทองหายค่ะสร้อยทองของมายหายไปอ่ะ แต่หายไปเส้นเดียวนะคะที่เหลืออยู่ครบเลยค่ะ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะไอ้ของมีค่าที่หายเนี่ยก็มีแค่สร้อย พี่ว่ามันแปลกๆนะ มันไม่เหมือนโจรขโมยเลยอ่ะ
หรือ หรือว่าจะเป็นขโมยมืออาชีพเหรอ
แต่ว่าโน้ตบุ๊กผมที่วางไว้ตรงนั้นน่ะมันก็ไม่เอาไปนะครับ อืม ไม่พี่ว่าโทรแจ้งตำรวจดีกว่าให้เขามาตรวจสอบไปทั่วเลย
ดีค่ะ
โอ้ย ตำรวจเขาจะมาจับได้ยังไงในเมื่อโจรมันหนีไปแล้วนะแจ้งไปก็เสียเวลาเปล่าๆ
แม่ครับ แม่พูดแบบนี้ได้ไงล่ะครับ โจรเนี่ยมันมาสัมผัสบ้านเราเนี่ยทั่วเลยนะครับตรวจลายนิ้วมือแป๊บเดียวเนี่ยเราก็รู้แล้วครับว่าโจรเป็นใครอ่ะเนี่ยแม่รู้ไหมเวลาใครมาบ้านเราเนี่ยเขาสามารถตรวจสอบได้หมดแหละครับแม่นี่แม่ไม่ต้องกังวลนะครับโจรเนี่ยสมัยนี้มันจับง่ายจะตายไม่ต้องทำหน้าเครียด
แม่รู้แม่รู้ว่าเป็นใคร
เฮ้ยแม่รู้ได้ไงอะครับ
เออแม่เดาเอาเนอะลูก
แม่ครับแล้วแม่รู้ไหมว่าไอ้ทองเส้นนั้นเนี่ยราคาเท่าไหร่แล้วการขโมยเนี่ยมันติดคุกกี่ปีหรือเสียค่าปรับกี่บาทแม่รู้ไหมครับ
แม่จะรู้ได้ยังไงล่ะ
ไม่ งั้นเราเอาไงดีอะ แต่พี่ว่าโทรแจ้งตำรวจไปเลยแล้วกันเรื่องจะได้จบอะ
ได้ค่ะงั้นมายโทรเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ สร้อยเส้นนั้นมันราคาเท่าไหร่หรอเดี๋ยวแม่ซื้อให้เองก็ได้ไม่ต้องโทรไปแจ้งตำรวจหรอก
อะไรกันนะคะแม่แม่จะมาซื้อสร้อยให้มายทำไมคะแม่จะมาออกเงินแทนโจรทำไมโจรเขาขโมยของของมายไปก็ต้องรับผิดชอบเองสิยังไงมายก็จะแจ้งตำรวจจับเขาอะมายปล่อยเขาไปไม่ได้หรอกนะคะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะนั้นทีมแกก็รีบพามายไปซื้อเลยสิเดี๋ยวร้านมันจะปิดอ่ะเดี๋ยวแม่โอนให้เลยลูกมา
เอางั้นก็ได้ครับ อืม แสนแปดนะครับ
เฮ้ยทีมทำไมมันแพงขนาดนั้นนะลูก
งั้นแจ้งความเลย
อ่ะอ่ะแม่โอนก็ได้
โอเคครับ งั้นต่อจากนี้ไปเนี่ย ถ้าไอ้โจรคนเนี้ยมันเข้ามาขโมยของในบ้านอีกเนี่ยผมจะเอาไอ้โจรเลวทรามคนเนี้ยเข้าคุกแน่นอนนะครับ
แต่ว่า
ไม่ไม่เป็นไรหรอกนะช่างมันเถอะเดี๋ยวไปซื้อใหม่ แม่ครับ ไอ้พวกเนี้ยแม่ทำเนี่ยแม่ก็ช่วยเก็บด้วยนะครับเอ้ย ผมล้อเล่นนะแม่ ไปทำไมไปขึ้นห้องไอ้แม่โอเค บางครั้งสิ่งที่ขาดไปไม่ใช่ทอง แต่คือความไว้ใจที่ไม่มีวันได้คืน
แม่ นี่ขายทั้งวันยังขายไม่ได้เหรอเนี่ย แล้วถ้าแม่ไม่มีเงินนะวันนี้แม่ไม่ต้องกลับบ้านเลย เอาเงินมา
เอ็ม เอาเงินมาให้แม่เถอะลูกแม่ไม่มีเงินจริงๆนะเงินเนี้ยแม่ต้องใช้แม่จะเอาไปหาหมอนะลูก
แม่ไม่มีเงินแล้วยังมาพูดมากอีก จะให้ผมลงมือไหม
เฮ้ย ทำร้ายแม่แบบนี้ได้ไงวะ
คุณเป็นใครไม่ทราบ นี่แม่ผม คุณอย่ามายุ่งให้มันมาก ครับพี่ ครับได้เงินมาแล้วครับ ครับ ครับวันนี้ไม่จ่ายแน่นอนครับของของวันนี้ไม่จ่ายแน่นอนผมครับ เจอดีแน่
ป้าครับ ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ป้าไม่เป็นไรหรอกลูก
โอเคครับป้า
เออเดี๋ยวสิพ่อหนุ่มช่วยป้าซื้อผักหน่อยได้ไหมลูกถ้าวันนี้ป้าขายผักไม่หมดป้าคงไม่ได้กลับบ้านแน่เลย
ได้ครับป้างั้นเดี๋ยวป้าจัดให้ผมชุดหนึ่งนะ
นี่จ้ะพ่อหนุ่มป้าคิดแค่สี่สิบบาทก็พอ
ได้ครับเดี๋ยวผมสแกนนะครับป้า
เออพ่อหนุ่มขอเป็นเงินสดได้ไหมลูกอย่าสแกนเลย
ทำไมล่ะครับป้า
พอดี คิว อาร์ code เนี่ยมันเป็นของลูกชายป้าถ้าพ่อหนุ่มสแกนเงินมันก็จะไปอยู่ที่ลูกชายป้าหมดป้าก็จะไม่ได้เงินสักบาทเลยป้าอยากได้เงินสดเพื่อที่จะไปซื้อยารักษาตัวป้าเองอะลูก
ได้ครับป้า เออผมไม่มีแบงค์ย่อยเลยครับป้า งั้นเอางี้เดี๋ยวป้าไปพันหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ
จริงเหรอพ่อหนุ่ม
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ครับ ช่วยป้า ป้าครับผมว่าไอ้ผักพวกเนี้ยเดี๋ยวผมช่วยป้าขายดีกว่า แล้วก็ เดี๋ยวการสแกนเนี่ยเดี๋ยวสแกนเข้ามือถือผมก่อนแล้วพอเราขายเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเงินสดให้ป้าโอเคไหมครับ
จริงเหรอพ่อหนุ่มป้าขอบใจมากนะลูก
ได้ครับมาเดี๋ยวผมช่วยนะ มา เอามาซื้อผักกันได้นะครับผักสดๆใหม่ๆเลยครับปลูกที่สวนที่บ้านนะครับมาเลย พี่สุดหล่อ พี่พี่พี่ช่วยซื้อผักผลไม้หน่อยครับพี่
อืมน้องนี่พูดจาดีอะเนี่ย
อ่า
งั้นพี่เหมาผักสามถุงนี้หมดเลย
โอ้โห
ได้เลยจ้ะ
เท่าไหร่ครับป้า
เอาเอาสามสิบก็พอจ้ะ
แกะเลยครับพี่ โอเคครับ อ่ะ
ขอบใจมากจ้ะพ่อหนุ่ม
ครับขอบคุณครับพี่สุดหล่อ คุยขายดีขายดีขายดี
โหผลไม้สดจังเลยอะแล้วขายกันยังไงจ๊ะ
เอ่ออันนี้ลูกละยี่สิบจ้ะและอันนี้สิบบาทอันนี้สามสิบจ้ะ
ครับ
งั้นเอาอันนี้แล้วกันค่ะ
โอเคสแกนนะครับ
จ้า
ซึบอ่านี่ครับสแกนได้เลย
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะค
โอเค
เรียบร้อยนะค
ะ
ครับโอ้โหอยู่ซอยไหนเนี่ยเดี๋ยวจะตามไปที่บ้านเลย
ะ
เออ
โอ้ย เฮ้ย น้องสาว น้องสาวครับ ช่วยซื้อผลไม้หน่อยเหลือนิดเดียวแล้ว
หืม ขายไงคะเนี่ย
เอออันนี้ลูกละยี่สิบค่ะอันนี้สามสิบอันนี้เหลือ
ไม่ต้องแล้วค่ะ เหมาหมดเลย
โอ้โหเอาเลยป้าใส่ถุงเร็ว
ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้ขายดิบขายดีขายดิบขายดี
อืม ค่ะ
สแกนได้เลยครับ
ขอบคุณมากนะจ๊ะหนู
ขอบคุณมากเลยนะครับน้องสาวโอ้โหสวยแล้วยังใจดีอีก โหป้า ผมขายผักให้ป้าหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็เรามาคิดเงินกันว่าที่ขายได้ทั้งหมดวันนี้เท่าไหร่ผมจะได้ให้เงินสดป้าโอเคไหมครับ
จ้ะ
โอเคผมคิดก่อนนะ อ่าโอเคครับวันนี้ป้าขายได้ทั้งหมดพันห้านะครับเดี๋ยวผมให้เป็นเงินสดป้าเลย
โอ้ พ่อหนุ่ม ป้ารับไว้ไม่ได้หรอกเงินต้องพันห้าผักป้ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยนะลูก
ป้าครับนี่ป้า ป้าเก็บเงินนี้ไว้นะป้าเอาไปรักษาตัวเองสุขภาพเนี่ยมันสำคัญที่สุดแล้วนะครับป้า
ขอบใจพ่อหนุ่มมากจริงๆนะลูกพ่อหนุ่มเนี่ยมีน้ำใจที่งดงามจริงๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับป้าแค่ผมเห็นป้ายิ้มได้เนี่ยผมก็มีความสุขแล้ว
ใช่ลูกวันนี้ป้าก็รอดแล้วนะ
ครับป้าป้าอยากพักไหมครับเดี๋ยวผมพาไปนั่งที่ร่มๆก่อน
ไม่ได้หรอกลูกป้ายังไม่ได้เก็บร้านเลย
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมช่วยป้าเก็บร้านดีกว่า
ได้จ้ะ
โอเคครับอ่ะป้านี้เก็บนะ เรียบร้อยแล้วครับป้า เออป้าครับ ถ้า ป้าอยากลองอะไรใหม่ๆไหมครับผมว่าป้าไม่ต้องเหนื่อยขายผักแบบนี้ทุกวันก็ได้นะครับ
ไม่ได้หรอกลูก ถ้าไม่ขายผักพวกเนี้ย ป้าจะเอาอะไรกินล่ะ
จริงๆบริษัทผมไปข้างหน้านี้นิดเดียวเองครับป้าถ้าป้าอยากลองทำงานที่มันไม่หนักมากเนี่ยป้าลองมาที่บริษัทผมดูนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกพ่อหนุ่ม ป้าเกรงใจนะลูก
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับป้าป้าเป็นคนเก่งแล้วก็ขยันมากผมอยากให้โอกาสป้าเนี่ยได้ลองทำงานที่มันสบายขึ้นแถมได้เงินไวขึ้นด้วยนะครับป้า
เอ่อ ป้าเนี่ยโชคดีจริงๆเลย และป้าก็ขอบคุณพระเจ้าด้วย ที่ได้มาเจอพ่อหนุ่มวันเนี้ย
ป้าครับแค่ผมได้ช่วยป้านิดหน่อยเนี่ยช่วยคนดีๆนิดนึงเนี่ยชีวิตผมก็สดใสขึ้นเยอะแล้วครับป้า
ป้าขอบใจพ่อหนุ่มมากจริงๆนะลูก พ่อหนุ่มนี่เป็นคนดีจริงๆเลย
ครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วนะครับเจอกันครับป้าสวัสดีครับ
จ้ะ
น้ำใจเล็กๆของใครสักคนสามารถเปลี่ยนชีวิตอีกคนได้